ตอนนี้ก็อยู่ที่กระบี่นะครับกำลังจะไปพานักกีฬาทุกคนนะครับ ไปปล่อยตัวที่ เรือเป็นเรือใบชนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรือตระกูลแคทธรรมราชนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่กลางทะเลครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ให้กับพี่นักกีฬาทุกคน enjoy ครับผม
เยี่ยมครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับแก๊งนกนะครับ แก๊งนกส่งเสียงหน่อย ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือตะโกลานะครับในงาน Sea You Strong นะครับเป็นงานกิจกรรมเริ่มว่ายน้ำ อนุรักษ์ทะเลนะครับลดการใช้พลาสติกนะครับโดยแผนวันนี้เราจะทำการว่ายทั้งหมด 35 กิโลเมตรนะครับ ออกจากหาดยาวนะครับเข้าไปที่เกาะปอดะ ผ่านเกาะแดง และก็เกาะห้องนะครับแล้วก็เราจะไปนอนคืนนี้กันที่ เกาะยาวน้อยและเกาะยาวใหญ่นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 6:10 น.นะครับตอนนี้กรุ๊ปแรกได้ เริ่มทำการว่ายน้ำออกจาก หาดยาวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กับทีมงาน stage ที่2นะครับที่จะทำการว่ายระยะทาง 8 กิโลนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรือที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับเรือวีรา เป็นเรือยอชต์คาตามารันนะครับ ใหญ่ทีเดียว และตอนนี้ผมก็มาอยู่กับ ทีมงาน Rescue มืออาชีพนะครับจ่าโอนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเป็นเด็กเรือครับ เชิญถอดรองเท้าที่ตะกร้านะครับ แล้วก็
ครับผมครับ
ขึ้นไปรับ welcome drink ด้านบนเลยนะครับ
สุดยอดจริงๆ
สวัสดีมะนอง
ไปชมบรรยากาศบนเรือนะครับ โอ้โห ใหญ่โตแล้วก็สะดวกสบายทีเดียวนะครับเรือลำนี้เป็นเรือยอชต์คาตามารันนะครับขนาดความจุ ประมาณ 40 คนนะครับมีแพนทรีเล็กๆแล้วก็
สวัสดีครับพี่
มีพื้นที่ใช้สอยพอสมควรนะครับสวัสดีครับพี่หมอวุฒิ
นับเลย
นับเลยครับ
นับตลอดนับ
2 3
จี
5 6 7 8 9 10 11 12
กรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินและไม่ให้เกิดความโกลาหลนะครับ ก็อยู่ในความสงบแล้วก็งดบันทึกภาพนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการสงวนสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลนั้นๆนะครับ อันนี้เป็นมารยาททางสังคมด้วยเนาะขอบคุณครับ
ก็ขออนุญาตอีกอย่างครับก็คือในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ จุดรวมพลขอให้เป็น2ที่ครับคือบริเวณนี้นะครับบริเวณกลางลำกับบริเวณ
กับหัวเรือ
นะครับ
เป็นจุดรวมพลหลักก็คืออยู่ตรงนี้
ถ้าเกิดว่าได้ยินว่าทุกคนไปที่จุดรวมพลนะครับ ก็ไปที่จุดรวมพลเลยนะครับแล้วทางพยาบาลจะได้พื้นที่ในการ
ครับ ก็คือเป็นจุดรวมพลหลัก
โอเคครับผมแล้วก็แผนการว่ายน้ำของเราใน 2 วันนี้นะครับ คือเราจะแบ่งเป็น6 stage นะครับ2วันนะครับ โดยในวันที่1เนี่ยเราจะว่ายด้วยกัน3 stage นะครับ stage แรกก็คือระยะทาง 15 กิโลเมตรนะครับ ออกจาก หาดยาวนะครับไปที่เกาะปอดะนะครับ ส่วน stage ที่ 2 เราจะว่ายจากเกาะปอดะผ่านไปทางเกาะแดงนะครับ เป็นระยะทาง 8 กิโลเมตร และก็ช่วงบ่ายและช่วงเย็นนะครับจนถึง 1 ทุ่มเนี่ยจะเป็นระยะทาง 12 กิโลเมตรนะครับ จากบริเวณเกาะแดงเข้าไปที่เกาะห้องนะครับ จะเป็นการปิดการว่ายน้ำ ในวันแรกของเราระยะทาง 35 กิโลครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 6:25 น.นะครับ เรากำลังเดินทางออกจาก ท่าเรือตะโกลานนะครับ ไปเจอกลุ่มนักว่ายน้ำที่ว่ายอยู่ที่ stage 1ครับ
แล้วจุดนี้คือจุดที่เราอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีแอปพลิเคชันพวกนี้เราสามารถแชร์ตำแหน่งออนไลน์ได้ในตราบใดที่ยังมีสัญญาณโทรศัพท์หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็แชร์กันได้เลยแล้วเราก็สามารถที่จะเดินไปหากันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะอยู่เนี่ยครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือเราแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังวนอ้อมไปหาเขาอยู่
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เป็นเวลา 7 นาฬิกาแล้วนะครับ เรือกำลัง ตามมาเจอกลุ่มที่ออกที่ stage 1ที่หาดยาวนะครับ ตอนนี้ระยะทางว่ายได้ประมาณ 4 กิโลเมตรแล้วนะครับ แสบๆอยู่นะทีนะครับ โอเคก็ที่เห็นอยู่ไกลๆก็จะเป็นรูปแบบ ของขบวนว่ายน้ำนะครับ ก็จะมีเรือคายักเป็น leader 1ลำ แล้วก็จะมี escort 2ลำนะครับ ขนาบข้าง ก็จะมี คายักแล้วก็ stand up paddle ปิดท้ายนะครับ ด้านหลังของขบวนนะครับ ก็จะเป็น เรือของกรมอุทยานนะครับ แล้วก็ของภาค รัฐที่เข้ามาช่วย support โครงการครับ
ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วประมาณ 4 นอต
ง่วงนอน
ครับตอนนี้ผมก็ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงครับพี่พงศ์9:30เนาะระยะทางรวมของ
9:30
stage 1ของเราประมาณ
ก็
9 โลแล้ว
9 โลครับ
ครับผมแล้วผมก็อยู่กับบางแสน beach boy คุยกันหน่อย เป็นไงบ้างครับสภาพน้ำวันนี้
จะถ้านะโอเคครับน้ำอร่อย
น้ำอร่อยนะ เค็มๆเหมือนน้ำทะเล
อ่า
มีรสอูมามินะครับได้ออกตัวตั้งแต่ตี
โอเคโอเค
5ใช่ไหมเป็นไงมืด
ตีห้าตีห้า เออ
เสียวไหมเสียวไหม
มันมองไม่เห็นก็คือแต่ดีดีอย่างพี่เขาทีม
มองไม่เห็น
safety ดีมากคือแบบประกบ
ชั้นเลิศ
ชั้นเลิศเลยครับดีมากแบบประกบแบบเออไม่ให้บอลกันเลยแบบ มีหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับปลอดภัยความปลอดภัยแบบ100%เลยครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับตอนนี้เราก็ต่ำกว่าเพสที่คาดการไว้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าถึง 2-3 ทุ่มเราก็จะว่ายกันนะครับในวันนี้
Stage 2เดี๋ยวจะเป็นพี่ทันกับน้องพิมพ์ดาวครับสองคนนี้เขาทำความเร็วได้ดีก็ให้เขาอัดยาวๆเลยครับ8กิโล แล้วก็เดี๋ยว stage ที่3เนี่ยก็จะเป็นโค้ชแอคกับน้องหยก ให้ไปว่ายน้ำตั้งแต่ช่วงเกาะแดงไปจนถึงสะพานแร่ครับแล้วก็เดี๋ยว stage ที่ 3.3 เนี่ย ก็เดี๋ยวอาจจะยำพวกเราเนี่ยว่ายขาเข้าตอนกลางคืนอีกทีนึง
จะมี ครูอากับ
มีครูอา
ครูอากับนายก
โอ้นายกยกห้วนไงยัง
นายกอ้วน นี่คู่นี้
คู่นี้หวดได้อยู่
ต้องหวดให้เลยให้หวดเดี๋ยว
อาวุธลับอาวุธลับ
อาวุธลับของผม
อาวุธลับของชาวกระบี่
ของน้องชายผม
โอเคครับตอนนี้เวลาบ่าย 2:15นะครับ
เมื่อกี้
เราอยู่ที่ stage 3เหลืออีก10โล
ใส่กันยับ
ถึงเกาะห้องนะครับจบ mission วันนี้ครับแล้วก็ไม้ต่อไปจะเป็นโค้ชแอคพูดอะไรหน่อยครับ
สวัสดีครับ ก็จะว่ายให้เต็มที่ครับจะไม่พยายามหนีขึ้นเรือก่อนครับ
<laughs> สู้ๆครับ
สู้ๆครับ
ให้ดับให้เด็กดับ
โอเคเป็นไงบ้างครับภาพรวมของวันนี้จนถึงตอนนี้
ดีมากเลยครับ
บ่าย 2:15
ตอนนี้ดีมากครับตอนนี้จากตอนเช้าเนี่ย delay ไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้บวกเกินมา40นาทีแล้วครับตอนนี้
เราทำไม่ได้ดี
ทำได้ดีมากครับตอนนี้เราตั้งใจว่า บ่ายโมงครึ่งเราจะถึงจุดนี้นะครับแต่ตอนนี้ 2:45นะครับเราบวกมาเยอะแล้ว
โอเค
ครับคิดว่าน่าจะถึงก่อนฟ้ามืดแน่นอน
อ๋อคาดว่าจะถึงเกาะห้องก่อนฟ้ามืดแน่นอนนะครับ
ก็ประมาณการไว้ถ้าตอนนี้เหลือ9กิโลครับถ้าว่ายกันแบบนี้นะครับอย่างตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนโค้ชแอคกับพี่ทันลง น่าจะเก็บ10โลเนี้ยได้อย่างน้อยก็3ชั่วโมงครึ่งถึง3ชั่วโมง45แล้วกัน
นั่นแปลว่า
ตีว่า 4ชั่วโมงกลมๆอ่ะจากนี้ไป
ก่ อน6 โมง
ก่อน6 โมงครับ
แน่นอนวันนี้
ก็น่าจะประมาณ 18:00 เนี่ยน่าจะเห็นหาดเกาะห้องชัดๆแล้วครับ
เรื่องของกระแสน้ำแล้วก็สภาพ
ตอนนี้กระแสน้ำโอเคตอนนี้กระแสน้ำนะครับยังมี
ภูมิอากาศเป็นไงครับ
golden time อีก2ชั่วโมง
2 ชั่วโมงจนถึงถึง4 โมงเย็น
ก็คือจนถึง4 โมงเย็นครับกระแสน้ำจะเปลี่ยนนะครับตอนนี้น้ำยังขึ้นอยู่4โมงเย็นจะเป็นน้ำขึ้นสูงสุดนะครับตอนนี้ยังส่งได้ดีมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวช่วง4โมงเย็นไปแล้วเนี่ยอาจจะรับอิทธิพลตรงร่องน้ำหน้าเกาะห้องนิดนึงนะครับอาจจะทำให้ว่ายยากนิดหน่อย
โอเคขอบคุณจ่าโอกับบางเอมากเลยครับแล้วก็
ขอบคุณครับ
ที่มองเห็นไกลๆนั่นคือหาดคลองม่วงนะครับ
ที่มองเห็นไกลๆนั่นคือหาดคลองม่วงครับ
ครับผม
เป็นคลองม่วงด้านซ้ายครับโรงแรมดุสิตอยู่ตรงนั้นครับ
แล้วก็ผู้ที่เคยลงโอเชียนแมน10 โลนะครับน่าจะคุ้นเคยเกาะแดงกันดีนะครับบริเวณหัวเกาะที่มี
นั่นคือ เกาะแดงที่ทุกคน
กระแสอันที่เป็นที่เรื่องลือ
ใช่
โอเคบ่าย 3 โมงนะครับแก๊งนก สู้สู้
เปิดเชือกเลยครับ
ว่ายน้ำสนุกไหมครับ
Let's go ยกมือยกมือ1 2 3เย้
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าบริเวณเกาะห้องแล้วนะครับ เป็นอันสิ้นสุดภารกิจว่ายน้ำอนุรักษ์ทะเล Sea You Strong วันแรกนะครับ ระยะทาง 35 กิโลเมตร วันนี้นะครับ เดี๋ยวผม พาไปดูบรรยากาศของทุกคนนะครับ ในเรือ วีรานะครับว่าจบภารกิจวันแรกแล้วเป็นไงบ้างครับ เย้ อยากกลับบ้านแล้ว ชาบูชาบู
ชาบูชาบูชาบู
ชาบู
ซอยจุซอยจุเอาอย่าง
นี่ก็เป็น พฤติกรรมของคนที่ว่ายน้ำมากไปนะครับ
ซอยจุซอยจุ
โอเคครับ
นักว่ายน้ำจะไปขึ้นแหลมหาดผมกะว่าเดี๋ยวเราก็จะพาพวกเราอะครับไปรอ ไปยืนรออกันที่แหลมหาดมาแบบตบมือเย้ แต่ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปเก็บขยะตรงแหลมหาดครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่วันที่2นะครับ
ฟัง
วันที่ 29 เมษายนนะครับเป็น
ได้ครับ สดชื่นมาก
วันที่เราจะ
วันนี้ทุกคนแบบ
stage 4 5 6 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ4 5 6 stage 4เรามอบคนอื่นไปเรียบร้อยแล้ว stage 5เราก็มอบคนอื่นเหมือนกัน stage 6เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณาดูว่ามันยากง่ายแค่ไหน เดี๋ยวเราตัดสินใจอีกทีครับ
ก็วันนี้ ได้มีโอกาสอยู่กับทีมงานกิตติมศักดิ์นะครับ ที่พายเรือคายักแล้วก็พาย
โอ้
SUP support
โหใช่ใช่
ตลอดโครงการนะครับ
ใช่ใช่ใช่
พี่แนนนะครับ พี่กดนะครับ แล้วก็โอ้น้องแอนะครับ พาย SUP ตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยแข็งแรงมากๆขอบคุณด้วยนะครับ
ไม่ได้ไปเดี๋ยว ไม่อยากได้ซะแล้ว
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่แหลมหาดนะครับ ระหว่างที่รอทีมนักว่ายน้ำ stage ที่ 4 ออกจากเกาะห้องนะครับ เราคาดว่าจะมาถึงที่ บริเวณเกาะยาวน้อยยาวใหญ่ประมาณ 9 นาฬิกานะครับ ช่วงนี้เราเลยมีเวลาว่างนะครับ ก็จะมาทำกิจกรรมเก็บขยะที่ แหลมหาดกันนะครับ เพื่อ เป็นการ call out ให้ทุกคนออกมาอนุรักษ์ทะเลนะครับ นี่คือบรรยากาศของแหลมหาดนะครับ อากาศดีมากๆ ทะเลนิ่งนะครับ วันนี้ สวยงามมากครับ
อ๋อแล้วพลาสติกอย่าขอร้องวันนี้อย่าเอาขึ้นเรือครับ
อาจจะให้ยึดกับนักว่ายน้ำมือใหญ่เป็นหลัก
อือฮึ
แล้วก็ใครที่อยากว่ายเพิ่ม หรือว่ายช่วงไหน เขาต้องมาประกบนักว่ายน้ำมือหลัก
อือฮึ
ไม่ได้เราจะไม่แยกขบวนไม่ไปส่งเขาข้างหน้าแล้วให้เขาว่ายไปของเขา
อือฮึ
ใช่ให้เรือทุกลำอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตามนักว่ายน้ำมือใหญ่เป็นหลักครับ
อืม
ทรายก็ได้บอกนักว่ายน้ำแล้วว่าถ้าเกิดใครหยุด ทุกคนต้องหยุด มันไม่มีการว่ายไปก่อน เพราะเขากลัวเขาจะไม่ทัน ถ้าเกิดไม่ทันก็จับเขาแล้วก็มาโยนข้างหน้าใหม่ก็ได้
อือฮึ
โอเค
แล้วก็สำหรับคายักก็เมื่อวานนี้ perfect แล้วก็คือใครที่ช้าๆเราก็จะยืดขบวนยาวๆ แล้วถ้าเกิดมันสั้นก็มาอยู่ใกล้ๆกัน แค่นั้นเลย
อือฮึโอเค
ครับ
เพราะวันนี้ผมประเมินแผนกับนักกีฬาว่าให้เขาพยายามลงให้ได้คนละ 15 นาทีไว้ก่อน
15 นาทีตอนไหน
หมายถึง 15 นาทีต่อคน
rotation
rotation เวลาการเวียนคนเนี่ยเขาจะได้มีแรงและ fresh ตลอด
โอเคครับ
เพื่อให้ขบวนมันไปได้ลื่นไหลต่อเนื่อง
ว่าดีครับ
มันจะได้แบบ save พลังงานแล้วก็ไม่ลากกันมากขึ้น เพราะตอนนี้จัดทีมเป็นคู่แล้วเป็น buddy check ก็คือจับคู่กันว่ายแล้วก็คนนำก็หัวขบวนก็คือนำไปเรื่อยๆ buddy check ก็ลงไปต่อท้าย หัวขบวนแล้วก็ว่ายไป พอเริ่มยืดระยะก็เอา buddy check ลงไปข้างไปลงไปส่งที่หัวขบวนใหม่
ครับ
ก็คือทำ rotate ให้เป็นวงกลมสวยๆหนึ่งคนหนึ่งคนในรอบการว่ายอะคิดว่าน่าจะได้ว่ายคนละ 15 นาที 2 รอบต่อ 1 ชุด ก็คือมี 2 ชุดผู้หญิง อันนี้คือสำหรับทีมผู้หญิงนะ ส่วนทีมผู้ชายเนี่ยจะเป็นแบบ one man stand หรือ buddy check ของผู้ชายที่ว่ายได้ช้า
อันนี้ของคนที่ไม่ได้มือแข็งใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ใช่มือแข็งก็คือทำ rotate แบบนี้
เพราะมือแข็งทรายน่าจะเป็นแบบเมื่อวานนี้แหละทรายอาจจะว่ายหรือทันอาจจะว่ายหรือใครก็ได้ที่มือแข็งแล้วก็ว่ายไปด้วยกัน
ได้ โอเคงั้นก็ตามนั้นครับ
ครับ
ไม่น่ามีอะไรกังวล ตอนนี้ปัญหาของเราคือน้ำมันจะเปลี่ยนที่ตรงหัวเกาะ หัวเกาะยาวใหญ่ตรงฝั่งตะวันตกอะตรงที่มันเป็นน้ำสามสายที่ไหลลงมาจากสารสินด้วยตอน6 โมงเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ย
อยากให้ผ่านตรงนั้นก่อน
ผมอยากให้ผ่านจุดนั้นก่อน6 โมงเย็นเพราะมันเป็นน้ำวน มันจะมีช่องน้ำวนอยู่ตรงหัวนั้น มันอาจจะอันตราย ซึ่งตอนเนี้ย
สามเส้น
ผมประเมินแล้วว่าไอ้ทีม
จะมาแรงสุดมันจะวน
ทีมเช้าอ่ะก็คือทีมมิเชาที่ว่ายมาจากเกาะห้องอ่ะทีมเนี้ยผมจะให้พักแล้ว เพื่อไปอัด
เดี๋ยวทรายว่ายเองอะไรครับ
อ๋อโอเค ไปอัดสู้กระแสตรงหัวนั้น
ได้ยินแล้วนะฉันถูกห้ามลงน้ำ
ห้ามลงน้ำนะครับ จากเกาะยาวจนถึงอ่าวป้อ
ได้ยินแล้วนะ
ครับผม
ผมตีครับ
พี่ตี
ทีมคายักครับ
พี่ตีทีมคายักนะครับ
คืนน่ะคือ
น็อตครับ
พี่น็อตนะครับ
ทีมคายักครับผม
พี่สมหวังครับ
ทีมคายักทวีเหมือนกันครับ
พี่แนนนะครับ แล้วก็น้องแอ้คนเก่งนะครับผมงานนี้จะสำเร็จรุ่ร่วงไม่ได้ถ้าไม่มีทีม support ดีๆ อย่างนี้นะครับ มืออาชีพมากๆครับ
ขอบคุณครับ
โทรมาทุก
ครับวิดีโอครับ
เอาเอ้
เอาตากล้องยิ้มหน่อย
ผมเอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับที่นี่แหลมหาดนะครับก็คือเป็นหาดทรายที่ทอดยาวออกมาระหว่างเกาะยาวน้อยยาวใหญ่นะครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ
ว่าเราจะต้องไปให้น้องเขาเขาเคยถูกทำแต่สิ่งนั้นน่ะที่เราไม่ได้
เมื่อวานนี้ก็17ก็ได้แล้วครับแล้วถ้าเกิดวันนี้ก็
เท่าไหร่แล้ว17กิโล
30แล้ว
โอ้ย30ด้วยเหรอ โอ้โห
สวัสดีครับ
เก่งมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะว่ายด้วย 20 เมตร
อุ้ยดีจังเลยค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวอ้อมให้
เราจะเริ่มเมื่อไหร่
ก็เดี๋ยวจะมีทีมนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวทายกับอธิบดีก็น่าจะไป ต่อขบวนตรงท่าเรือครับ แล้วเดี๋ยวก็โดดลงได้เลยครับ ตรงนี้น้ำเรียบง่ายๆครับ
ครับตอนนี้เป็นเวลา 9:30 น.นะครับ stage 5 ระยะทาง 10 กิโลนะครับ ผ่านเกาะยาวน้อยยาวใหญ่ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เป็นช่วงที่น้ำยังตื้นอยู่นะครับ ยืนถึง สภาพน้ำสภาพอากาศเป็นไงครับพี่ตั้งโอครับวันนี้
สภาพอากาศดีมากครับ ถือว่าเป็น ที่มิตหมายอันดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือ ลมไม่แรงครับสองคือฝนไม่ตกครับแต่ว่าเมื่อวานที่เราผ่านมาได้นี่ก็คือแบบ อันอื่นง่ายแล้วครับในทริปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ เข้าภูเก็ตอย่างเดียวครับเป้าหมายครับผม
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3:15 น.นะครับ เรากำลังอยู่ที่ กลางทะเลเลยนะครับ ระหว่าง จังหวัดกระบี่ พังงาและภูเก็ตนะครับใน stage ที่ 6 ของโครงการ Sea You Strong นะครับ อนุรักษ์ทะเลลดการใช้พลาสติกนะครับแล้วก็ stage สุดท้ายนะครับ stage ที่ 6 จะเป็นระยะทาง 15 กิโลเมตรนะครับจากบริเวณเกาะยาวเข้าไปสู่อ่าวปอนะครับซึ่งตอนนี้เรา เก็บระยะมาได้ประมาณ 3-4 กิโลเมตรแล้วนะครับน่าจะเหลือประมาณ 10 กิโลเมตรก็จะถึงที่หมายนะครับโดยคาดว่าจะถึง ประมาณ 6 โมงเย็นครับเป็นเป้าหมายของเราที่จะพิชิต โครงการ Sea You Strong ว่ายน้ำข้ามทะเลกระบี่ พังงาภูเก็ตให้ได้ครับ
โครงการที่ดีมาก
ครับตอนนี้เวลา 6:15 นะครับ 6:15 ก็ กระแสน้ำแล้วก็ สภาพอากาศเริ่มมาเป็นอุปสรรคอีกครั้งนะครับตอนนี้เราเหลือระยะทางอีกประมาณ4 กิโลนะครับจะถึงที่ท่าเรืออ่าวปอนะครับตอนนี้เริ่มมีฝนตกนะครับแล้วก็ ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทางนะครับ ดูสภาพในทะเลก็ ค่อนข้างท้าทายมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ ทีมงานจะมีน้องทรายนะครับแล้วก็ มีน้องศิลป์แล้วก็น้องเชานะครับแล้วก็มีหน่วยซิลประกบอีก2คนนะครับ
คนซิล2คน
ครับผม
ทีม rescue ครับ
ประมาณ4 กิโลนะครับพี่เอ๋
ใช่ครับประมาณ4 กิโลครับใกล้จะถึงเราเห็นมารีน่าไกลๆฮะ อยู่ด้านซ้ายมือนี้ด้านซ้ายครับ ไว้ออมนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ มีฝนเข้ามาแล้ว
ครับตอนนี้เราต้องใช้ทุกวิชา
ใช่ครับ
แล้วก็กำลังใจอย่างสูงนะครับในการเอาชนะ
เชียร์เนี่ยครับเพราะว่าผลเรามาแล้วภารกิจนี้ให้สำเร็จนี่เห็นแล้วที่เห็นแล้วก็มีเรือเข้าแล้วเรือเข้ากลับฝั่งตอนนี้เห็นไหม
เขตพังงาหายไปแล้วนะครับ
พังงาหายไปแล้วตอนนี้เกาะอ่าวพังงาหายแล้ว ที่
ครับ
มีเรือเข้ากับอ่าวปอค่อนข้างจะเยอะช่วงนี้ เรือเข้า
ท้าทายมาก
ท้าทายกับความ อันตรายเรื่องของเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมีแต่ว่าเราจะทำให้เต็มที่ครับ
ๆทีม Rescue แล้วก็ทีมคายักทีม SUP ก็ยังเต็มที่อยู่นะครับ
ที่ครับ
เพื่อ support ภารกิจ ติดตามชมต่อไปครับ เวลา 16:35 นะครับฝนเริ่มตกหนักครับผมสภาพตอนนี้ครับ
แต่นี่ถ้าผมอยู่คนเดียวแล้วสภาพนี้ผมแพ้ดิ
ผมก็
เดี๋ยว โทษนะครับ
อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม 15 นะครับ ก็คือทีมงาน Rescue ก็ขอยุติกิจกรรมนะครับของวันนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากมีสภาพอากาศนะครับฝนตกฟ้าคะนอง แล้วก็มีฟ้าผ่าคลื่นลมแรงนะครับ น่าจะพอเห็นสภาพอากาศตอนนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ทีมงานปลอดภัยครบทุกคนนะครับพี่เอ๋
ครับครบทุกคนครับตอนนี้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอบคุณทีม safety ขอบคุณทุกคนเลยฮะที่เชื่อฟังแล้วก็ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพราะว่าไม่ว่าสถานการณ์อย่างไรครับ เรื่องความปลอดภัยต้องมาอันดับที่หนึ่ง เพราะว่าไม่รู้เลยมีถ่ายเลยนี่นะบรรยากาศ เห็นไหมบรรยากาศ
โอ้มองไม่เห็นเลยนะครับ
มองไม่เห็นเลยตอนนี้ เนี่ยบรรยากาศฮะนี่บรรยากาศรอบข้างเราจะเข้าอ่าวปอแล้วนะครับอ่าวปออยู่ด้านหน้า
เป็นไงบ้างครับพี่ครับ
ครับผม
สถานการณ์
ก็โอเคนะถือว่าไม่ได้หนักหนาแต่ว่าแค่ เรือลงฝนนะครับ
ครับตอนนี้เวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับ เราก็อยู่ที่ท่าเรืออ่าวปอนะครับ ทุกคนเดินทางกลับถึงท่าเรือขึ้นฝั่งโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ ทุกคนปลอดภัย ภารกิจถือว่าเสร็จสมบูรณ์ปิดโปรเจกต์ Sea You Strong นะครับ ผู้พิทักษ์อนุรักษ์ทะเลนะครับ ขอบคุณครับ